ย่างเข้ามาเลยครับ ย่างเข้ามาเลย
ซื้อเลขก่อน
เดี๋ยวมันหมดแล้ว ลองไปหยิบดูสิ ลองหยิบดูสิ
เอาเพิ่นวางไว้ เอาแม่
ไปหดติล่ะ ไปหยิบเบิ่ง หดแล้ว หดแล้ว อ๋อ ก็หดติล่ะ หยิบเบิ่ง หยิบเบิ่ง อย่าตองเขา
หมดบ่ หมดเนาะ
บ่เจ็บแล้ว บ่เจ็บแล้ว สบายแล้ว นอนไม่เจ็บแล้ว นอนสบายแล้ว หลังจากที่นอนเจ็บ ก็มาส่งเลยเด้อแม่เด้อ นอนบ่เจ็บแล้ว บ่เจ็บบ่ไข้บ่ปวดแล้ว
ไม่เป็นไร ย่าไม่เจ็บแล้ว
เสร็จแล้วถอยนะครับ
ย่ามาส่งแล้ว ตกใจมาก ไม่เป็นไร อุ้ย เออ ไป
สบายคัก
ไปถ่ายเอาตรงข้างหน้าเนาะ ส่งไปตรงข้างหน้า ถ่ายเอาตรงข้างหน้า
ซูมหลายแล้ว หลายอยู่
6 โมงครึ่งเด้อมาเก็บดูมื้อ 6 โมงครึ่ง
6 โมงครึ่ง
เออมาพีโรด เอา
ใช่ ยายไม่เจ็บแล้ว
เดี๋ยวเอาต้นไม้ เอาสนามมา โยนไปเลยโยนเข้าปลาไปเลย โยนเข้าปลาไปเลย ได้แล้ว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 
ใส่ใส่
นี่ละทางหดเลยน้ำมันหดหดไฟไหม้ไฟไหม้ หดด้วย เดี๋ยว
เอามือหด เดี๋ยวมันดับ
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเป็นหยัง ไฟไหม้ไฟไหม้ ไปไหม ไปไปถือ นี่เลย
ไฟไหม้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  ไฟไหม้ ถ่ายถือให้หน่อยถ่ายอยู่ตอนนี้ให้เห็นหน้าหน่อยวิดีโอ สบาย แสงมาก นอนสบายได้ทีนี้
อย่าว่าพี่นะ
ไว้อันนี้สมความปรารถนา